เล่าหลังวิ่งกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ เอาเจ้า Xtep Onepiece Molding นะเรียกสั้นๆว่า One Piece ก็แล้วกันเจ้า One Piece คือ ผมไปวิ่งวันนี้ด้วยสภาพไม่พร้อมนะ เนื่องจากวันพุธไป squat มาแล้วก็ขายังตึงตึงทั้งหน้าขาแล้วก็ hamstring นะครับ ตึงทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียว อ่ะมาดู การสวมใส่ดีกว่า เชือกค่อนข้างยาวนะฮะรองเท้าไม่มี runner loop นะครับ การไม่มี runner loop สำหรับคู่นี้ไม่มีปัญหานะฮะ fitting พอดีนะครับ ข้างกระชับไม่มีอ้านะฮะก็ข้อเสียเดียวก็คือเนี่ยลองดูนะฮะเชือกยาวมากจนต้องมัดแล้วก็ยัดไว้อย่างนี้นะครับ ความนุ่มนวลเนี่ยคู่นี้มีความนุ่ม เวลาเหยียบใกล้ๆ หรือมากกว่าอาจจะแน่นกว่า 2,000 km เล็กน้อยนะฮะ แต่ อันนี้เน้นเลยนะครับ แต่ คือนุ่มขานะครับ ความรู้สึกเวลาเดินไปเนี่ยนุ่มมีความนุ่ม แต่ฝ่าเท้าที่เราเหยียบลงไปเนี่ยเท้าที่เราเหยียบลงไปบนพื้นรองเท้าเนี่ย จะรู้สึกว่าโดนแผ่นนะการรองรับดีนะมีความสนุกในการวิ่ง แต่มันสามารถเร่งได้ไวนะฮะแผ่น ส่งแรงได้ดี น้องๆรองเท้าคาร์บอนเลยทีเดียวนะครับ การหักเท้าลงก็ค่อนข้างว่องไวนะฮะการหักเท้าลงพอเลย ball of foot ปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าเท้าหักลงค่อนข้างไวนะครับ ส่งเท้าได้ดี ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคมากนะฮะคือหน้าตานะครับกับรองเท้าราคา 1,800 บาท ในการมีโปรโมชั่นกดนะฮะพร้อมโค้ดในวัน พิเศษต่างๆเนี่ย1,800 บาทเนี่ยรองเท้าราคา ดูราคาแพงกว่าราคาเยอะนะฮะดูเป็นรองเท้าวิ่ง ระดับเดียวกับ Pegasus หรือ Zoom Fly เลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆถามทุกคนว่ารองเท้าคู่นี้ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่นะโอเคครับ ป้ายยากันแค่นี้เดี๋ยวไปรอรีวิวเต็มๆกันอีกที สวัสดีครับ